นี่ต้องโหนจูนอะไรเลยนะเนี่ย ไม่ได้แทบจะไม่ได้จูนอะไรเลยนะเนี่ยแค่เก็บนิดๆจังหวะเก็บควันเก็บอะไรนิดหน่อย
ขับง่ายครับนะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกคนนะครับสวัสดีคนดูสองคนนะครับโอ้ยหน้าไปโดนอะไรมาวะเนี่ย สวัสดีนะครับวันนี้นวุฒิพามารีวิวนะครับ All New Pajero นะครับกับการเปลี่ยนเทอร์โบ Tf ศูนย์ สาม ห้า นะครับ ไส้ในศูนย์สี่ใบหน้า billet ตัวใหม่นะครับ สวัสดีครับนะทุกคนนะครับที่ใช้ All New Pajero นะครับใช้ All New Triton m y w e c นะครับ และยังใช้เทอร์โบเดิมมันอยู่นะครับวันนี้นวุฒิพามา ลองรถนะครับที่เปลี่ยนเทอร์โบ Tf ศูนย์ สาม ห้า นะครับเป็น Modify สูตรนวุฒินะครับ สวัสดีครับนยูน <laughs> บุรีรัมย์ฝนตกไหม <laughs> สวัสดีครับนะสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดี ก็ อยู่ในการ test รถการปรับตั้งนะครับ boost แล้วก็การตั้งคลีบนะฮะ ก็เป็นเทอร์โบ Tf ศูนย์ สาม ห้า นะครับสูตรนวุฒินะครับใบหน้า สี่สิบสี่ นะครับเป็น สี่สิบสี่ กระดุมเล็กนะครับตัวใหม่ฐานใบ ล่าง หกสิบจุดจุดจุดนะครับ <laughs> ไม่บอกนะหกสิบ หกสิบ ห้าสิบเก้าเดากันเองดูนะครับ <laughs> วันนี้เป็นใบ billet ตัวใหม่นะครับใบ billet ตัวใหม่เพราะใบเก่าเนี่ยหมดแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้ใช้สี่สิบสี่เต็มนะครับของเก่ามันเป็นสามสิบ สามสิบอ่า สี่สิบสามจุดห้าอะไรเป็นตัวแข่งนะ สมัยรุ่นเสียบท่อนะหมุนใบได้อันนี้สี่สิบสี่เต็มใบนะครับ มาลองกันกับน้องกับน้าเขานะครับ เป็นไงบ้าง <laughs> หลังเปลี่ยนไปแล้ว
อย่างเนียนนะ น่าเข้าใจว่าขับยากครับจริงๆขับสบายกว่าเก่าเยอะ
นะครับก็เนี่ยมันไลฟ์สดกันนะครับก็สำหรับคนที่สนใจ นะครับก็คงจะต้องเป็นรถในสายก่อนนะฮะรถในกลุ่มก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อาอาจจะไม่ได้ทำเพิ่มอีกแล้วนะครับ อาจจะมีการหยุดนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าก็ต้องบอกตรงนะครับ ว่าต้นทุนการผลิตมันสูงนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้น้าวุฒิไลฟ์สดยาวๆนะครับ ก็คุยกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบ All New Pajero นะครับ การเร่งแซงเป็นไงบ้าง
อย่างไวครับ ถือว่าดึงหนักมากครับช่วงกลางช่วงปลาย
นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่าสำหรับลูกนี้นะครับก็เป็น อ่าเดี๋ยวเราวนอีกรอบเนาะแล้วเดี๋ยวเข้า Office PROSPEED กันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นโหมดหนึ่งนะครับ อยู่ในตารางจูนของกล่องพาวดีนะครับ ซึ่งผมขับไปเมื่อกี้ผมลองขับแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาปรับ อ่ามาปรับคีบตั้งบูธนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ในส่วนของการจูนนะครับ ก็ตอนนี้มาจูนรถนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้จูนอะไรจากเทอร์โบเดิมเยอะเลยนะครับ ก็คือเป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเองนะครับ เพราะว่า อ่าลูกนี้มันนิสัยเทอร์โบลูกนี้ก็คือจะดึง อ่าช่วง สองพัน รอบไปแล้วแบบลึกๆนะครับ หนักๆหน่อย จะแตกต่างจาก ลูกเก่าๆหรือลูกที่แล้วนะครับ คือลูกเมื่อวานนี้จะเป็นลักษณะของการดึงเร็วนะครับ เป็นการดึงเร็วขับง่าย อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่ากระดุมเล็กนะครับ ใบโค้งคู่กันนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ใบกวักเหมือนเหมือนเหมือนลูกเก่าไม่มีแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นใบ ที่มีขายอยู่ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่า ของผมจะฐานใบล่างเนี่ยจะ ขนาดจุดๆๆแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าก็ยัง ตอบสนองได้ค่อนข้างดี ทีนี้ลูกนี้นะครับ มันจะมาในแนวของการ เดินทาง ซึ่งจะต้องกดเร่งแซงเนี่ยช่วงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย ลูกนี้จะทำได้ดีนะครับทำได้ดี เพราะว่าการดึงเนี่ย รู้สึกว่าดึงลึกกว่าเดิมด้วยชัดเจนนะครับ ก็คงจะต้องเอาใบ ใบนี้เป็นมาตรฐานแล้วล่ะ เพราะว่าใบเก่าเนี่ยมันไม่มีแล้ว ใบกวักมันไม่มีแล้ว จะเป็นใบ ใบนี้แทนนะครับ แล้วก็มีการแปลงปากสามนิ้วนะครับ เปิดปากนะครับ สวม อะแดปเตอร์ปากเทอร์โบนะครับ แล้วก็ใช้ท่อนะครับเป็นขนาดสามนิ้วเท่ากันถึงกรองนะครับ นี่ก็คือมาจริงๆแล้วไม่ได้จูนอะไรนะครับ ก็คือมาเขี่ยแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะ เขี่ยกระดุกกระดิกหน่อยอะเพราะว่าจริงแล้วมันขับดีอยู่แล้วนะครับ ขับดีอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องจูนอะไรเพิ่มเลยนะครับ เพราะว่า มันก็ตึงๆตามภาษาของมันอยู่แล้วนะครับ ว่ามัน ช่วงต้นเนี่ยจะช้านิดนึงเพราะว่าลูกมันใหญ่นะฮะแต่ว่าพอมันพอมันกินลมแล้วปุ๊บเนี่ยรถมันก็บินบินอยู่เหมือนกันวิววิวอยู่เหมือนกัน เป็นไงนะขับรถติดติดขับง่ายไหม
ขับง่ายครับ
ดูนะกดดูดู
ปกติครับ
เออ
ถือว่าค่อนข้างตอบสนองได้ดี คันเร่งปล่อยนุ่มสบายครับ
ไม่มีอื้ออึงอะไรเนาะนอกจากเสียงลมนี่ก็จะแรงหน่อย
ใช่ใช่ตรงนี้ลมจะดูดแรงหน่อย
ครับ ก็ก็ต้องบอกนะครับว่าอาสวัสดีครับพี่จักรเดี๋ยวจะเข้าออฟฟิศนะ เดี๋ยวจะเข้าละ สำหรับลูกนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือหลักการของเทอร์โบเปิดปากแล้วก็ใบใหญ่ขนาดนี้ ก็ต้องบอกแล้วนะครับว่ามันการทำลมเนี่ย การดูดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเสียงดังละเพราะมันดูดลมแรงนะครับดูดลมแรง นะครับค่อนข้างจะ รู้เรื่องอะนะครับรู้เรื่องอยู่ นะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามอยู่นะครับก็คงต้องบอกกันไว้เลยนะครับว่าคงจะ อาจจะปิด โปรเจกต์เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเทอร์โบไม่มีนะฮะเทอร์โบไม่มีสับแล้วนะครับมีการซื้อขาดกันหลายลูกผมหาเทอร์โบมาทำไม่ได้นะครับ ผมหาเทอร์โบมาทำไม่ได้ก็ เหมือนโดนซื้อขาดไปมันก็เลยไม่มีเทอร์โบมาหมุน มีเสียงฟับฟับมีมีมีน้ำมันไทยบอกมีเสียงฟับฟับไหมใช้ boost อยู่ยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเดี๋ยวเรากลับยูเทิร์นนี้นะ ใช้ boost อยู่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ peak boost จะอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับ เพราะว่าคือต้องบอกว่ายี่สิบเจ็ดของโบเดิมกับลูกนี้เนี่ย มันผิดกันเยอะนะครับมันผิดเยอะมันผิดกันเยอะอยู่นะครับ ช่วงหล่อๆก็จะเป็น ช่วงไต่ความเร็วเนาะ ร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบแป๊บเดียว
เดี๋ยว
ดึงยาวๆที่สำคัญคือมันเก็บควันหมดเลยมันเก็บควันหมดนะครับ นะครับสำหรับนานาที่ชอบนะครับก็กดไลค์บ้างนะครับถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ในวุฒิบ้างนะครับสำหรับการ ทำเทอร์โบนะครับของ เจ้า Tf ศูนย์สามห้า ในการอัพ step ของผมนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็น step ใช้งานพื้นฐานนะครับไม่ได้เป็น step ซิ่งถึงว่าจะใช้กันลุนนะครับจะใช้ไส้ศูนย์สี่ซิ่งทั้งชุดนะครับแต่ว่า ด้วยตัวเทอร์โบที่มันไม่ได้ลูกใหญ่อะไรนะครับลูกเล็กๆอย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าเป็นลูกเล็กทีนี้เวลาการทำงานของมันเนี่ยถ้ามันใหญ่ไปมากเกินเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนักนะครับเพราะว่าฝาหน้ามันก็เล็กนะครับ และยิ่งสำคัญเนี่ยโหน boost มากๆนะครับและอีกอย่างผมไม่ได้ทำคีบแบบดูดนะผมใช้คีบแบบดัน ถ้าเกิดโหน boost มากๆนะครับแช่ยาวๆเนี่ยมันร้อนแน่นอนถ้าเป็นใบใหญ่นะ ก็เอาประมาณนี้นะครับถือว่าสำหรับ step การใช้งาน คนที่เทอร์โบหอนๆนะครับหรือว่าเริ่มไม่ดีแล้ว ถ้าเอามาเช็คเอามาซ่อมแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนไส้ตรงนี้ได้ มันก็ถือว่าเป็นการซ่อมที่คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะฮะ สวัสดีครับนรินทร์นะครับ เพราะว่า Tf ศูนย์สามห้า เองก็ถือว่าเป็นเทอร์โบที่ เดี๋ยวนะครับซอยนี้เลยก็ได้ครับมีลูกเล่นเยอะนะครับมีลูกเล่นเยอะนะครับเล่นได้เยอะใบหน้าใบหลัง เอ่อสิบเอ็ดใบสิบสองใบนะครับใบหลังเก้าใบก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้ใช้สิบสองใบนะครับ สิบเอ็ดใบจะเน้นสำหรับรถที่เดินทางไกลๆนะครับระบายได้เร็วหน่อยนะครับ นี่ก็ มาลองการขับนะครับจริง ทั้งรถติดนะครับและก็ทั้งไฮเวย์เนาะ
ใช่ครับ
ที่ไฮเวย์ก็ลองไปแล้วนะครับนี่มาลองการขับแบบรถติดๆนะครับก็คือใช้งานจริงๆนะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือการเซตการการเซตอะให้มันเข้ากับการขับรถด้วยในการเรียก boost การขับ เป็นไงครับน้าติด boost ไวไหม
ไวมากครับปกติรอห้าปอนด์ตอนนี้รอสิบปอนด์แล้ว
<laughs> แต่ปุ๊บก็มาเลยเนาะ
ใช่
อ่ะเป็นอันว่าเทียบกับเทอร์โบเดิมๆที่ที่ที่ลองว่าจี๊ดละมาเจอลูกนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เร็วกว่าครับดึงดีกว่าครับ เขาเรียกว่า มันเหมือนมันนุ่มกว่าตอนเราเหยียบที่แบบจากร้อยไปร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่เงี้ยมันจะไปเร็วมาก
อืม
ถือว่าแบบ smooth อ่ะ
ไม่ได้ขับยากเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ขับยากนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าการ ทำเทอร์โบนะครับแล้วก็การเซตนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็อยู่แต่ละที่นะครับว่า แต่ละที่ใช้สูตรอะไรแบบไหนนะครับก็จะมีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับว่าบางคนอาจจะเลือกของการใช้กระป๋องดูดนะครับใช้ solenoid คุมนะครับ บางคนก็จะใช้ลักษณะของอย่างผมเนี่ยใช้กระป๋องดันนะครับผมชอบแบบนี้ถนัดแนวนี้ว่างั้นเถอะ นะครับตั้งแต่เทอร์โบคู่แล้วนะครับแล้วก็ทั้ง เอฟ ห้าห้า ก็จะใช้แนวนี้ตลอดนะครับ ส่วน step การอัพเทอร์โบเนี้ยมันก็จะเป็นการ step ที่ผม สามพัน ดี Max ได้ไหมครับนะน่าจะได้นะ ลูกนี้ค่าอัพ ค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับลูกนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับลูกนี้นะครับเพราะว่าใช้กระป๋องอลูมิเนียมเมืองนอกนะครับสั่งเข้ามานะครับเป็นอ่าอลูมิเนียมสามเลี้ยวขวาครับ สามารถปรับตั้งค่าสปริงได้นะครับแล้วก็แกะได้นะครับ แกะได้ว่าใช้กระป๋องแพงนะครับลูกนี้แพงที่กระป๋อง <laughs> ใบหน้าใหม่นะครับใบหน้าก็ราคาพอสมควรนะครับแล้วก็มีการแปลงปากเทอร์โบนะครับแล้วก็มีชุดติดตั้งซึ่งเป็น ท่อสามนิ้วนะครับรวมทั้งท่อยางต่างๆนะครับ <laughs> ผมขอเป็นขอสุดๆเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ถ่าย ก็ต้องต้องบอกนะครับว่า ลองก็ ลองใช้งานกันนะครับแล้วก็ต้องลองออกมาเนี่ยจูนมาลองวิ่งกันอย่างเงี้ย ผมเมื่อกี้กว่าที่จะให้น้าแกขับเนี่ย ผมก็กดไปหลายรอบแล้วนะลองหลายรอบนะครับลองเองปรับเองนะครับแล้วก็พอรู้สึกว่าดีแล้วนะครับก็เลยให้น้าแกเนี่ยมาขับมาลองขับดูว่าแกโอเคไหมกับ feeling ที่ผมลองเซตให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้ามันวิ่งทางยาวๆมันก็คงไม่เท่าไหร่หรอกเนาะมันก็เหยียบไปมันก็มาอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้จะเป็นการใช้งานจริงๆคือการวิ่งเนี่ยรถติดๆบ้างในทรงในซอยผมวิ่งหมดเลยนะ นะครับ วิ่งกันทดสอบกันเห็นๆนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับนะ
ครับ
วิ่ง test วิ่งลองกันเลยนะครับ จะได้รู้ว่า feeling เป็นยังไงนะครับ แตกต่างจากที่มาขนาดไหนนะครับ งอนงอนอะไร <laughs> งอนอะไรแอม <laughs> ก็เป็นแนวทางนะครับ คนที่ใช้ สุดๆ <laughs> ดีครับนะ ขับ ลองถึงปากช่องได้นะครับ แหม <laughs> ก็ ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นแนวทางที่ ที่สนุกเหมือนกันนะสำหรับการอัพเทอร์โบ step นี้นะ เพราะว่า ลองแล้ว test แล้วนะครับ พอมันออกเป็น เป็นเป็น product มาแล้วได้ลอง ได้จูนได้ลองใช้เนี่ย ผมผมว่ามันโอเคนะ ก็มีนะนะหลายคนก็รู้สึก happy กับมันนะครับ เพราะว่าจริงๆ ถ้าไปเบิกเทอร์โบลูกนี้ใหม่ก็เป็นหมื่นนะ นะครับ หลายหมื่นอยู่ <coughs> ทำไมตรงสิบล้อมันต้องเยอะขนาดนี้วะเนี่ยซอยนี้ <coughs> นี่มาลองรถติดๆนะครับ
พ่วงด้วย
มุ่ง <laughs> หลบยังไงอ๋อหลบเข้าซอยไปก่อน นะครับ ก็มาลองกัน เส้นทางนะครับรถติดๆนะครับ ดูนะครับมีรถพ่วง อันนี้เป็น NewPa นะครับ นิวปาทาโร่นะครับ ก็มีอุปกรณ์พื้นฐานนะทั่วไป smart gauge นะครับ แล้วก็วัด boost นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่อง PROSPEED นะ <coughs> เหมือนเดิมครับ ใช้อย่างเดียวครับ PROSPEED พาวดีนะครับ <coughs> ก็ มาทดลองการขับอย่างนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับน้ำหม่อมนะครับ สวัสดีครับน้าเอกนะครับ สวัสดีนะนะที่เข้ามาทุกคนนะครับ สวัสดีครับนะสายซิ่งล้านนาดีเซลนะครับ <coughs> ขอบคุณครับ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ การ test รถกันนะครับ แหมแต่ปุ๊บนี่มันหน้าลอยเลยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะปิดโปรเจกต์ไปคงจะโดนด่านะครับ สำหรับคนที่ติดตามอยากได้เทอร์โบลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็ ก็คงเดี๋ยวจบสองคันตรงนี้นะครับ จบสองคันที่รออยู่นะครับ ก็คงจะจะพักสักนิดนึงนะฮะ พักสักนิดนึงนะครับ เอ่อต้องเป็นนานาที่จูนรถด้วยกันนะครับ ถึงถึงอาจจะทำให้นะ เพราะว่าคงจะไม่ได้ทำออกมาเป็นลักษณะของ product ตลอดตลอดคงคงไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าเทอร์โบมัน มันไม่มีมาให้ทำนะครับ ไม่มีทำรอนะครับ สวัสดีครับพี่ออสนะครับ เนี่ยฮะ ลองกันจริงๆครับ ไม่มี fake อยู่แล้ว ลองจริงขับจริงแล้วก็มา test กัน ปรับตั้งกันเซตกันสดๆนะครับ แต่ด้วยที่ตัวเทอร์โบอ่ะมัน เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะ มันทำงานได้เร็วนะครับ มัน boost ได้โอเคแล้วก็ แทบไม่มีความหน่วงเลยเนาะกดมัน
ไม่หน่วงปกติหน่วง
มันก็มาเลยนะ เพราะไม่ได้จูนเพิ่มด้วยนะ นะครับห่วงห่วงอยู่ว่าหัวหัวมันจะช้าเพราะว่าใบมันใหญ่มากนะครับ แต่ว่าก็ก็ถือว่าทำได้ดีนะทำได้ดี ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ใบหน้าเป็นใบซ้อนนะครับ ขนานตามกันนะครับไม่ใช่เป็นใบกวักนะครับ เดี๋ยวจะไปพาไปออฟฟิศ PROSPEED เลยนะ ควันไม่มีจ้าควันไม่มีจริง นะครับควันเขาจะไม่มีเลยนะเพราะว่าไม่ได้มีการจูนเพิ่มจูนอะไรนะครับมีแต่การจูนใช้งานธรรมดาเหมือนเทอร์โบเดิมที่จูนไว้นะครับ แต่เห็นเจ้าของรถจะบอกหน่อยต้องเบรกหน้าคาเย็นแล้วงานเนี้ย <laughs> บูทมาไวเกินอ้าจริงๆนะครับเนี่ยก็ให้ดูกันนะครับผมก็เนี่ยดูดูดูในส่วนของ รอบเครื่องครับแล้วก็ดูวัด boost กันนะครับว่า คือปกติเทอร์โบใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับกึ่งกันลักษณะนี้ก็จะติด boost ช้านะแต่ที่ผมทำมันไม่ได้ช้านะครับก็มาเร็วพร้อมใช้งานนะครับ ดูนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับไปบริษัท PROSPEED นะครับ ไหนๆมาแล้วก็หลอกน้ามาด้วยเลยเดี๋ยวมาลองรถ จะเป็นโหมดสองจะเป็นยังไงเนาะ รถติดติดอยู่นะครับ
นุ่มๆเหมือนขับเก่งอะนะ
<laughs> นุ่มๆนุ่มๆเหมือนขับเก่งนะจ๊ะนี่นะเขาบอกเห็นปะ นะครับอันนี้เป็นโหมดสองนะ
อย่างตึง
สายเข้าแล้วจ้ะ
อ่ะครับอ่ะ ครับครับไม่เป็นไรครับ เปล่าเปล่า อ่าครับ วันที่สิบกว่าเนี่ยครับมี อ่า <laughs> ครับครับ ครับครับ
remap step ต้นโบนี้ได้ไหมได้ครับแต่ว่าก็จะดึงไม่ได้หนักมากนะครับก็จะเป็น ดีกว่าเดิมขึ้นมาครับแต่ว่าไม่ได้หนักแรงมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีการเติมน้ำมันเพิ่มนะครับ ก็มาลองกันนะครับ ไส้ในเนี่ยเป็นศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่ซิ่งนะครับ ทั้งหมดทั้งแกนนะครับกันลุนบูทนะครับเป็นศูนย์สี่ซิ่งทั้งหมดนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนซ่อมได้เพราะมีอะไหล่นะครับมีอะไหล่ ไส้ในจำหน่ายอยู่แล้วถ้าไม่ขาดจนไปฟัดใบหน้าหรือว่าไปโดนคีบ พังนะครับก็ ก็สามารถที่จะ maintenance ได้เพราะว่าไส้กลางศูนย์สี่ แล้วก็แกนศูนย์สี่เนี่ยมี นะครับให้ใช้กันทั่วแล้วนะครับเป็นมาตรฐานในการอัพเทอร์โบนะครับ คันนี้ทำท่อด้วยไหมทำท่อด้วยป่ะนะ
ท่อไม่ได้ทำครับ
ท่อเดิมครับเป็นท่อเดิมเป็นท่อเดิมมีท่อแทนแคทอันหนึ่งผมเห็นอยู่
อ่ะใช่
นะครับ
ตอนแรกก็ทำมาแหละ
ทำมาแล้วก็
วิ่งไม่ออก
<laughs> เจ้าของรถบอกทำมาแล้วแต่วิ่งไม่ออก
วิ่งไม่ออกกลับมาหานะ เป็นไรวะนะไปรถวิ่งไม่ออกวะ
อะไรนะท่อท่อซิงใส่แล้วม้าหายวะ หลายคนนะครับ NewPa นะครับหลายคน NewPa สำหรับการเลือกใส่ท่อซิ่งนะครับก็ เคยเอาขึ้นไดโนให้ดูแล้วนะว่า ท่อซิ่งนะกันนี้ก็อีกหนึ่งเคสเหมือนกันนะครับใส่มาแล้ววิ่งไม่ออกนะฮะ ใส่ท่อเดิมแป๊บเดิมท่อนันแคทขับดีกว่า <laughs> นวไทยนักก้าวบอกว่าท่อเดิมแรงจุงนะฮะ torque มันมาไวนะ
ใช่
มาไวมันก็ขับง่าย
พอ
โล่งไปมันมันไม่ไหว
ไปใส่ท่อซิ่งปุ๊บร้อยยี่สิบเฮ้ยทำไมมันไม่ไปร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกอ่ะไม่ขึ้น แต่แซงเขาแซงไม่ได้ครับ
อย่าขยี้ขยี้ที่ไหนนี่เจ้าของรถนี่เขาก็โดนมาเหมือนกันเดี๋ยวนะเราชิดซ้ายตรงนี้ครับ ตรงเอสเอ่อ
เนี่ยนะ
ซี เอช อาร์ เนี่ยครับ ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน นี่ครับมาออฟฟิศ PROSPEED เดี๋ยวเราค่อยๆไถค่อยถอยได้ปะนะแล้วก็ค่อยๆแอบ นี่ครับ นี่ครับมาออฟฟิศ PROSPEED ออฟฟิศหน้าอย่างนี้ครับนี่นะฮะ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยก็ได้นะ
ไป
นะครับ
ง่าย
เดี๋ยวนะเปิดฝาโปรงเลยครับ นวุฒิพามา โอ้เปลี่ยนท่อแคทแล้วให้นะจูนไม่ควันไม่เหม็นได้ไหมโอ้ ไม่ถึงขนาดนั้นนะดิ อ้าว สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับนี่เห็นแล้วนะฮะ เราเป็นเทอร์โบนะครับ
โมแม็กมีใบคันเร่งออนเร็วกว่าพันยี่สิบ
ไหลอยู่ ไหลสดอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ชุดท่อแปลงนะครับที่ ที่ทำให้ใส่กับของเดิมนะครับ สังเกตว่ามันก็จะอยู่แนวเดิมนะครับ แล้วก็เป็นชุดท่อสามนิ้วทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นเทอร์โบนะครับถูกขยายปากนะครับใส่ข้องอนะครับ สายน้ำท่อน้ำมันต่างๆอยู่แบบเดิมหมดนะครับ
อะไร ยาวยาว
ครับอันนี้ก็เป็นตัวกระป๋องที่เอาเข้ามานะครับที่นวุฒิเอาเข้ามาใช้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นกระป๋องที่ปรับคีมนะครับ สำหรับนิสัยใบหน้าตัวนี้มันจะ กีวิวิถามนะครับสำหรับนิสัยของใบหน้าเทอร์โบตัวนี้ มันค่อนข้างจะ ดึงช่วงกลางนะครับช่วงกลางจะแรงนะฮะ ช่วงต้นอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสู้ ใกล้เคียงกับใบเก่าแหละแต่ว่าใบเก่าจะรู้สึกว่ามาเร็วกว่านะครับ แต่ใบเนี้ยจะ เห็นชัดเจนในเรื่องของช่วงช่วงกลางนะครับช่วงความเร็วเดินทางทำได้ดีไม่ขี้เหร่นะครับเติมคันเร่งก็มาเร็ว ทีแรกก็กลัวว่าน้าจะขับยากนะครับเพราะว่าผมลองขับเองแล้วมันดึงดึงแรงอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นิวปาเจโร่นะครับ ดูตามกันไปนะครับ ชุดติดตั้งจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ ชุดนี้เลย นะครับ แล้วก็มีท่อยางนะครับเป็นท่อสีฟ้านะครับ เป็นท่อซิลิโคนสีฟ้านะครับ สี่ชั้นตัวนี้นะฮะ นะครับ มันมี balance ไฟของผมหนึ่งตัว อันนี้ก็ไม่มีแล้วอุปกรณ์ข้างในไม่มีเข้ามาแล้วไม่รู้จะเข้ามาเมื่อไหร่ไม่ได้ทำเลย นะครับเหลือแค่ตัวเดียวครับ ตอนนี้ก็อยู่นะฮะอยู่หน้าออฟฟิศ PROSPEED นะครับ พอดีมาเบิกของด้วย แล้วก็ มาลองรถมาจูนรถคันนี้ด้วย ที่จริงจะบอกว่าไม่ได้จูนนะ ก็แทบไม่ได้จูนอะไร นี่เราก็ไม่ได้จูนอะไรเลยนะนะ ก็เอามาลองแล้วก็มาปรับคีบแล้วก็มาเก็บเขี่ยๆนิดเดียวไม่ได้เก็บอะไรมากเลยนะฮะ ก็มีอย่างนะนะที่คุยกันบอกว่าใส่แล้วไม่ต้องปรับอะไรเลยแทบไม่ต้องปรับอะไรเลย เพราะว่ามันได้อยู่แล้วนะครับ มันได้อยู่แล้ว นะครับ นี่ก็สวัสดีครับพี่จากด้วนร้อยโลนะครับสวัสดีออกกล้องหน่อยนะครับ วันนี้ก็นี่น้องชายนะครับ มาเบิกกล่องนะครับ ติดสายกระเร่งพี่อยู่วะวะ
ใช่แล้ว
เออ
เจ๊กำลังทำให้อยู่ลำอยู่
เออ แล้วก็สายยาว เดี๋ยวสายกลางมาคืน เขาดี
ยังไม่มาเลย
อ๋อเออ นะครับ
เจ๊ลำอยู่พี่
เจียวลำอีกแล้ว ลำทั้งวัน <laughs> นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ ถือว่าตอบสนองดีนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับลูกนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบนะครับ ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยว จะไปส่งน้าเขาแล้วนะครับ สวัสดีครับ